ตอนนี้โอตุโกนะครับอยู่ที่เทศกาลงานว่าวที่บางแสนนะครับ มาดูงานว่าวกันนะว่าเป็นไงกันบ้างงานใหญ่เลย ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีโครงการที่จะมาบางแสนนะครับ ในปีหน้านะก็แวะเข้ามานะครับ กับงานว่าวบางแสนนะครับ สวยงามมากนะ แล้วก็เป็นการแบบแข่งขันประกวดว่าวด้วยนะครับ ก็สนุกสนานนะเป็นประเพณีของบางแสนที่มีงานว่าวนะครับ ใครที่แบบต้องการจะมาชมมาเที่ยวบางแสน แวะเข้ามาเที่ยวกับบางแสนได้เลยครับ ใครที่มางานว่าวนะครับ ตรงนี้จะเป็นเชือกของเขานะครับ เป็นด้ายป่านซึ่งมีความคมมากนะครับ อย่าเอามือมาจับนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าลมเขาจะตีแล้วก็ถ้าเกิดเรามือมาจับนะครับ มันจะคมกริบเลยครับนี่แล้วก็ดูเนี่ยตอนนี้เป็นตัว ปลาฉลามนะครับอลังการสุดๆไปเลย คือแบบประมาณนี้เลยนะฮะ รอลุ้นน้องเขาขึ้นอยู่นะครับรอลุ้นน้องเขาขึ้นอยู่คือมันจะขึ้นอยู่กับแรงลมด้วยนะ ทิศทางของลมด้วยนะ แล้วก็พวก อะไรต่างๆนะครับ มากมายนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยเป็นไง ตอนนี้มีน้องปลาฉลามมาด้วยครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่น้องปลาฉลาม สวยมากๆนะครับ คอนเซปต์ของงานว่าวงานนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแบบเกี่ยวกับท้องทะเลนะครับ ก็จะมีสัตว์ทะเลมากมาย มีปลาฉลาม มีปลาวาฬ มีปลากระเบน ประมาณนี้ ครับด้านหลังก็จะมีปลาฉลามขึ้นแล้วนะครับ น้องตัวนี้นะครับ คอนเซปต์ก็คือจะเป็นปลาทะเลนะครับ สัตว์ทะเลยกทีมเลยครับ มีทั้งปลาฉลาม ปลาวาฬ ปลากระเบน เพียบ ทางด้านหลังนะครับก็จะมีว่าวมากมายนะครับ เป็นตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวใหญ่ที่เขาประกวดกันด้วยครับ บางแสนวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่มีเต็นท์ผ้าใบนะครับ ไม่มีเตียงผ้าใบ คนจะน้อยมากนะครับ แล้วก็ฟ้าสวยนะแต่วันนี้มีงานงานว่าวบางแสนก็คนเยอะมากๆครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ น้องว่าวปลากระเบนก็ด้านบนแล้วนะครับนี่ เราลอยขึ้นไปแบบนี้ สวยมากนะครับ ของจริงเนี่ยสวยมากๆ ตัวนี้จะเป็นปลากระเบนยักษ์นะครับกำลังเตรียมขึ้นแล้วนะเนี่ยอยู่ด้านตรงนู้นนะฮะ นี่ครับอันนี้พี่เขาก็กำลังเตรียมอยู่นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเราได้เห็นแล้วนะครับเนี่ยกำลังขึ้นไปนะแบบนี้นะครับ
โอ้โห วันนี้ที่นี่อากาศดีมากเลยนะคะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
อากาศดีมาก ลมก็ดีมากนะคะ เราก็อยากทำการแสดงแบบเต็มที่เลยค่ะ แต่ว่าน้ำยังไม่ลงให้เราเนาะ เราก็
กำลังเตรียมขึ้นแล้วนะครับ ทีมงานไพลอตนะครับทีมนี้ นี่ก็จะเป็นน้องปลากระเบนนะครับ แต่ละคนก็จะช่วยมี station ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอันนี้พี่คนนี้ดึงเชือกนะ แล้วก็อันนี้คอยอ่าควบคุมนะฮะ ควบคุมแล้วก็ส่งขึ้นไปบนฟ้านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มเป็นปลากระเบนแล้วนะฮะตอนนี้
ทีมถึงทีมเลขทีมมังกรบูรพานะคะ น้องเยาวชนที่แข่งขันว่าวประเภทค่ะที่ได้รับรางวัล เดี๋ยวขึ้นมาเตรียมรับ
ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วครับนี่ ลอยแล้ว
สวยไหมคะสวยไหมคะทุกคน
ตอนนี้น้องปลากระเบนก็คือขึ้นฟ้าแล้วนะครับ
สวยขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ
ลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้ว
ด้วยความ
นี่ อันนี้พื้นนะครับ พื้นก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ลอยมาแบบนี้ นี่ น่ารักมาก นี่ครับ นี่ สวยเลยนะครับ งานว่าวบางแสนนะครับ งานว่าวบางแสน นี่
นี้นะคะ
ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ น้องว่าวปลากระเบนก็ อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านบนแล้วนะครับ นี่ เราลอยขึ้นไปแบบนี้ สวยมากนะครับ ของจริงเนี่ยสวยมากๆ อันนี้ก็เป็นพี่ๆทีมงานนะครับ ที่ นำว่าวขึ้นไปนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะถอยไปไกลๆให้ดูนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะ มันสวยมากๆนะ ต้องถอยไกลๆนิดนึง นี่ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เขาจะมีตัวเล็กเนี่ยคอยคอยดึง balance อยู่ด้วยนะครับ ด้านบนคอยคุมทิศทางอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยตรงตรงเจ้าเจ้าตัวเล็กตัวนี้นะฮะเขาจะคุมทิศทางอยู่นะ เดี๋ยวน้องว่าวตัวที่สองจะขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง นี่ขึ้นแล้ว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  นี่ก็พี่พี่พี่ทีมงานนะครับ นี่ตัวนี้ขึ้นแล้วไปแล้ว ตัวนี้เป็นสีชมพู
ใครมาหนึ่ง
เนี่ย
สีฟ้าสี
แบบนี้เลย
บอกว่าสีฟ้า
ตัวนี้เป็น ปลา ปลาฉลาม
โอ้โห
กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
มาใหม่เลยนะคะตัวนี้
นี่ครับ นี่ ตัวนี้ก็สวยแน่นอน นี่ตอนนี้กำลังรอขึ้นนะ รอพวกลมอยู่นะ
นะคะก็คือ
เบื้องหลังนะครับก็จะมีพี่ๆนะครับคอยควบคุมแบบนี้
นี้เป็นการจัดจริงๆเท่านั้นนะคะแต่ว่าก็เป็นว่าวอย่างไร
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นะคะแล้วก็สวยงามนะคะ อ่าเดี๋ยวน้องๆถอยออกมาก่อนนะคะลูก
ฝั่งหนึ่งจะมีน้องปลาวาฬนะครับอยู่ฝั่งนี้นะ เตรียมขึ้นเหมือนกัน รอขึ้นเดี๋ยวน้องสองตัวนี้จะขึ้นพร้อมกันเลยนะครับ มาเป็นเซตเลยนะแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าสวยงามประมาณไหนครับ
สองพันยี่สิบห้านะคะ
บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมต้องถอยมานี่นะเพราะว่ากล้องผมจะเป็นเลนแบบเอ่อเป็นฟิกนะครับต้องถอยนิดนึง นี่เริ่มขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วฮะลอยจากพื้นแล้ว นี่แบบนี้นะครับเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้เป็นปลาวาฬสีน้ำเงิน ตัวนี้ปลาวาฬหัวทุยนี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับตอนนี้เลย นี่ก็กำลังขึ้นแล้ว สถานการณ์คนถ่ายก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยรอด้วยแบบนี้ต้องถอยลงมาแบบนี้นะครับ เพื่อแบบว่า ตอนนี้ก็ลอยแล้วนะครับ น้องปาวานหัวทุย อันนี้ปาวานสีน้ำเงิน นี่ครับลอยแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้น้องน้องวานนะครับ น้องวานหัวทุยขึ้นแล้วนี่ลอยขึ้นไป อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งกำลังลอยขึ้น นี่ครับ ตอนนี้น้องก็ขึ้นแล้วนะครับ ด้านหลังผมนะครับ นี่แบบนี้นะ บิ้วอยู่นิดนึงนะบิ้วอยู่นิดนึง รอลมนะ นี่ขึ้นแล้ว อีกนิดนะครับ อีกนิดนึง ระหว่างรอก็เหมือนเดิมครับถอยลงมาในน้ำแบบนี้ นะเราต้องได้ภาพจากมุมไกลๆนิดนึงนะฮะ นี่ สวยงามมากครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาชมนะครับ กับบรรยากาศจริงๆครับ เราจะได้ลุ้นไปด้วยนะ สนุกดีครับ ปีหน้าเนี่ยใครที่แบบ ใครที่แบบว่าเล็งๆไว้นะครับ แบบว่าจะมาเที่ยวมาดูงานว่าวนะครับ อย่าพลาดนะครับ ปีหน้านะ อันนี้ให้ดูปีนี้ก่อนตอนนี้เลยวันนี้ นี่ก็คือช่องโอ๊ต ทู โกนะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่บางแสนเจอกันคลิปหน้าครับ ก่อนกลับให้มาสักการะศาลเจ้าพ่อแสนด้วยนะครับ
บ้าน โดยสวัสดิภาพ